สบายดีพี่น้องแลยก็บเอฟซีคองบอลเหนือเซาหุมทั้งหลายเดอ้อเนาะตอนนี้บอลเหนืออุดมไส้วีไอพีกับยูทีฮงมอเนาะก็คือโรงพยาบาลนั่นเองพี่น้องก็รที่มาแจ้งให้พี่น้องหอไดอ้รับทราบว่าตอนนี้บอลเหนืออุดมไส้วีไอพกับหาน้องหุมเนาะเพิ่นมากวดเช็คสุขภาพอยู่ที่โรงพยาบาล กถว่าฮู้พ้นเป็นที่ห้อยเนาะเนาะพี่น้องกาตอนนี้น้องห่มเพิ่นอ่ากะสิเข้า่าตัดดวนพี่น้องภายใน7เอ่ในเวลาภายในเวลาเอ่อ7:00พี่น้องเนาะกะบ่าวเนื้อกะสิแจ้งให้พี่น้องฮู้สํานี้เนาะกะอยากให้พี่น้องอ่ช่วยเป็นแหงกําลังใจให กับน้องหุ่มหลายๆเด้อเนาะ F4 ของอเป่าเหนือแล้วก็น้องหุ่มเนาะตอนนี้เ mm. พิ่นกับกำได้เข้าห้องผ่าตัดนะเป็นเทียร์หอยแล้วกับ,บเป่าเหนือกับกำลังรอถ่าอยู่นอกเนาะพี่น้องกับซีได้เฝ้าติดตามเพิ่นอนจนเพิ่นออกห้องผ่าตัดพุ่นแหละพี่น้องกับซีเอาอัปเดตสถานการณ์ทุกระยะให้พี่น้องเขาได้เบิง่ง ได้หูน้นำกันเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับคบาเฟ่ไข่พี่น้องเอฟซีของเบาวเนื้อแล้วกับน้องหุ่มได้ลายให้กำลังใจน้องหุ่มลายลายเดเนาะตอนนี้กับเพิ่นกระไฮเนาะเพิ่นวาย,ย่านสิเบาวเนื้อกับอยู่คนเดียวพี่น้องมีแต่เบาวเนื้อกับน้องหุ่มพอแม่แม่ของเพิ่นกับไปให้พี่น้องบก่ก็มีแต่เบาวเนื้อเนาะที่ว่ามากับน้องหุ่ม บาลเนื cả, ้อกะรู้สึกว่าเป็นห่วงเนาะสงสารน้องเนาะกาบูเชิดจังได้เป็น้องเนาะก็คือว่าเรื่องเจ็บเรื่องเป็นกาบาลเนื้อกะก็ช่วยเต็มที่เนาะพี่น้องกาเท่าที่ว่าบาลเนื้อช่วยได้พี่น้องเนาะ จังไรก็ขอ,อแห้งใจจาก f c บ้าเนเหนือในเดอ้อเนาะกาซิมีสำนียเนาะไปน้องอจังไรกายาเริ่มทรงแห้งใจเนาะ ทรงกำลังใจมาให้เบาเนื้อแล้วก็ให้โดยเฉพาะกับแมนน้องหุมนะ่มเนาะให้เพิ่นสู้ๆเนาะให้เพิ่นผ่านวิกฤตเนาะนี่โดยไผ่พี่น้องเนาะกาชิม,มีซัมนีพี่น้องส่วนว่า,าขาผ่าตัดเนาะ ของน้องหุ่มเพิ่นกับซีลายหน่อยชำแต่เบาเนื้อกับผู้นอกพี่น้องตอนนี้กับทาแพทย์เพิ่นกับยังบ่บอกพี่น้องกับมีแต่ว่าแพทย์เพิ่นว่าซีผ่าตัดเป็นเทียมห้อยเลยจึงคอยบอกให้เบาเนื้อผู้ที่หลังนอกพี่น้องจังใดกับขออัปเดตเบาเนื้อกับซีขออัปเดตเป็นระยะเนาะให้พี่น้อง ก็คือ FC คงบาวเนือของอ่าน้องห่มอ่าได้ฮู้ตื่มเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมอย่าลืมเนาะพี่น้องส่งแหงใจอ่าส่งกํลังใจอ่ามาให้น้องห่มหลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็ให้แท้ให้ว่าเนาะนั่งให้นําบาวเนื้อบาวเนือกบู่้สิเฮ็ดยงเนาะน้ําตาก ลายออกเลยเนาะก็ต้องได้ให้นําเพินน่นเนาะก็บ่ฮู้สิให้กําลังใจเพิน่นแบบใดก็เอา,าเนื้อก็เฮ็ดสุดความสามารถของเบาเนื้อเฮ็ดได้เนาะพี่น้องก็สิมีเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเป็นจังได๋สิมาอัปเดตใหม่พี่น้องเนาะ